ไปที่สายของคุณรัตนชัยกันค่ะ บอกว่าน้องสาวโกงมรดกอ้าวปัญหาเรื่อง
<laughs> ครอบครัวกันอีกแล้ว
พี่ๆน้องๆเรื่องมรดก
ครอบครัวและมรดกนะครับ
นะคะ อ่ะเดี๋ยวไปฟังปัญหาคุณรัตนชัยก่อนสวัสดีค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ มีปัญหาอย่างไรคะ
ครับคือเรื่องเป็นอย่างนี้ฮะคือ มรดกเนี่ยพ่อแม่ให้ที่ดินผมกับพี่ชายอีกคนหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
แล้วทีนี้ว่า เอ่อทำกิจการครอบครัวนะครับ ก็ เอ่อเอาเงินจากน้องสาวไปสองแสน ไปต่อสัญญาเซ้งตึกแถวทำขนส่งที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
มันหมดสัญญาแล้วทีนี้ที่บ้านเขาไม่ให้ก็เลยต้อง โอนที่ให้น้องสาวแล้วเอาเงินไปสองแสน
ครับ
แล้วทีนี้ว่าพี่ชายที่ไปโอนที่ด้วยกันเนี่ยเขาเอาเงินสดไปล้านหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วทีนี้ว่า ก่อนโดนยิงตาย ทีนี้พี่ชายโดนยิงตายน้องสาวเลยโกงมาเอ่อที่ดินแล้วก็ ทรัพย์สินเงินทองสมบัติที่เหลือนะครับ
ครับ
ผมก็ผมก็ร้องถึงดำรงธรรม ปลัดอำเภอกับผู้ว่าสระบุรีแล้วก็ก็ เขาบอกช่วยไกล่เกลี่ยแล้วแต่น้องสาวก็ไม่ยอมมาไกล่เกลี่ย
อืม ค่ะ
ครับ
ครับผมเมื่อผมก็ตกงานแล้วเป็นโรคไตมาสิบปีฮะไม่มีงานไม่มีรายได้มี
ถาม ได้ คุณพี่รัตนชัยผมถามนิดนึง ที่บอกว่าพ่อแม่เป็นคนอ่าพ่อแม่ได้ยกที่ดินให้ตนกับพี่ชายเนี่ยนะครับ
ครับ
ยกให้นี่เป็นยังไงครับโอนโฉนดให้เลยเหรอครับก่อนจะเสียชีวิตเหรอครับ
ครับ เอ่อยกให้ตั้งแต่ผมเกิดกับพี่ชายตั้งแต่เดิมเลยครับสองคน
ครับยกให้นี่คือมีหลักฐานไหมมีโฉนดมีที่ดินหรือหรือว่าให้กับปากแล้วก็เราอยู่เลย
เป็นโฉนด เป็นโฉนดครับผม
แล้วก็ใส่ชื่อเราสองคนเลยกับพี่ชายเลยนะ
ครับ
อ่ะโอเคแล้วตอนหลังครับ
แล้วที แล้วทีนี้ผมเอาเงินจากน้องสาวเนี่ยมันมันรายได้
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถามต่อเดี๋ยวถามต่อครับ
จากการครอบครัว ครับ
พอเราได้โฉนดกับพี่ชายตอนนั้นเราทำธุรกิจเราก็ลงทุนนะครับเราก็เดือดร้อนก็เลยเอาโฉนดที่ดินมาไว้กับน้องสาว
ครับ ครับ
แล้วก็ตัว
เออไม่ใช่ฮะเอาเอาเงินจากน้องสาวไปสองแสนงั้นน้องสาวก็เลยให้โอนที่ให้ให้น้องสาว
แล้ว ตัวพี่ได้สองแสนตัวพี่ชายได้เท่าไหร่ครับหนึ่งล้านเหรอครับ
พี่พี่ชายได้เงินสดไปล้านหนึ่งนะครับ
อ่าพี่ได้เป็นสองแสนนะ แล้วก็พี่พี่กับพี่ชายสองคนนี่โอนโฉนดที่ดินให้น้องสาวเลย
ครับ เอ่อครับผม
อ่ะตอนนั้นโอนทำไมครับพี่ตอนนั้นโอน
เออ คือคือไม่ได้ทำสัญญาซื้อขายแล้วก็ตกลงปากเปล่าพี่น้องกันนะครับ
ครับแล้วไปโอนกันที่ที่ดินไหมครับ
อะไรครับไปโอนที่ที่ดินอำเภอแก่งคอยครับที่สำนักงาน
ไปโอน ได้ครับพี่
อืม
พี่ครับแล้วมาโอนตอนนั้นโอนให้เขาทำไมอะครับในเมื่อเราจะขายหรือยังไงครับถึงได้โอนให้เขาไปครับ
ครับ คือคือมันมันกิจการครอบครัวนะครับคือสัญญาติดแถวที่เราทำกิจการรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยมันจะหมดสัญญาเซ้งติดแถว
อันนั้นไม่เป็นไรพี่แต่ผมถามผมถามเจตนาตรงนี้
ผมก็เลย ผมก็เลยเอาเอาเงินจากน้องสาวไว้สองแสน
คุณพี่คุณพี่รัตนชัยครับ คุณพี่รัตนชัยครับผมถามว่าเอาเงินน้องสาวไปสองแสนพี่ชายเอาไปล้านล้านหนึ่งแล้วก็โอนที่ดินให้เขาเนี่ยโอนเพราะเป็นการขายให้น้องสาวใช่ไหมครับ
โอนให้น้องสาวครับผม
ให้หรือขายครับวันนั้นครับพี่วันที่โอนกันเนี่ยขายใช่ไหม
คือไม่ได้ขายอะโอนนะมาเป็นกิจการครอบครัวเอาเงินกิจการครอบครัวเนี่ยมามาต่อสัญญา
อ่ะโอเคได้ถ้างั้น แล้วตอนนี้ทำไงต่อครับตอนนี้หมายถึงว่าอ่าคำว่าน้องสาวโกงนี่หมายความว่าไงพี่จะเอาเงินหนึ่งล้านสองคืนน้องสาว
ครับ
และจะขอโอนกลับที่ดินอย่างนั้นเลยครับ
คือ คือไม่ใช่ครับพี่ชายที่ไปโอนที่ด้วยกันเป็นพยานเนี่ยโดนยิงตายนะครับ
ครับ
แล้วก็น้องสาวเลยโกงที่ดินที่เหลือ แล้วก็เงินเอ่อ เงินทอง สมบัติพ่อแม่เนี่ยเขาเอาไปหมดคนเดียวหมดเลย
อืม คือ คือมันมันยังมีทรัพย์สินอื่นนะคะนอกจากที่ดินที่โอนไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็มี
ค่ะ
เงินกิจการค้าขายอาหารสัตว์นะครับ
ครับ
อืม ค่ะ
ก็เงินธนาคารนั่นเงินหุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับน้องสาวก็เอาไป
อันนั้นพูดถึงคนของใครครับเงินของพี่ชายเหรอครับ
เงินของพ่อแม่นะครับทำกิจการครอบครัวมันด้วยกันนะครับ
เอาอย่างนี้ผมถามหน่อยพ่อแม่เสียชีวิตมีใครเป็นผู้จัดการมรดกหรือยัง
ก็ก็น้องสาว เอ่อที่โรจนาเนี่ยก็เป็นผู้จัดการมรดกน้องสาว
อืม
คุณ
คนเล็กมีพี่น้อง
คุณคุณพี่คุณพี่กับพี่ชายนี่เป็นผู้ยินยอมให้เหรอครับตอนนั้นให้ก็เป็นผู้จัดการมรดกเหรอครับ
อ่าใช่ใช่เพราะว่า
อ๋
อืม
อ
ตอนนั้นผมบวชบวชเป็นพระผมก็เลยเซ็นยินยอม
อืมอ๋อค่ะ
ครับ
ไป
ค่ะน้องสาวเป็นเป็นผู้จัดการมรดก
ครับ
ถามจริงโอ้ถามจริงๆพี่รัตนชัยเหตุที่เขา
ก็เป็นคนจัดการอืม
ครับ
บอกเขาโอนที่ดินเอาที่ดินเราไปเนี่ยเกิดขึ้นนานหรือยังถามจริง
โอ้ประมาณยี่สิบปีแล้วแต่
โอ
โอ้โหพี่
้
ปีปีสี่ห้าครับ
อื ม
ก็เนี่ยครับที่ผมถามที่พี่พูดมาทั้งหมดทำไมถึงน้องสาวก็ไม่มาหนึ่งเพราะว่าเราเนี่ยไปโอนที่ให้เขาเหมือนให้หรือขายมันต้องอย่างใดอย่างหนึ่งสองอย่างนี่แหละ
อืม อืมค่ะ
ที่ที่ดินนะครับกับสองก็คือให้เป็นผู้จัดการมรดก แล้วเขาไม่แบ่งทรัพย์สินให้เราแล้วเราไม่เรียกร้องเสียภายในเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับคดีอาญายักยอกก็ขาดอายุความ
ครับ ครับ
อืม
คดีแพ่งก็ขาดอายุความพี่รัตนชัย
ที่เรียกว่าผ่านมาหลาย
ขาด
ครับ
ปี
หมดเลยครับพี่รัตนชัยต้องเรียกร้องตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุนะครับ
ค่ะ อืมเอาอย่างนี้ค่ะคุณ
อันนี้เหมือนพี่รัตนชัยอยู่ในใจมายี่สิบปีอะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วเพิ่งมาเล่าให้ฟังวันนี้ใ
คือ มันสะสมมาแล้วก็ไป
ครับ
ช่
ร้องศูนย์ดำรงธรรมแล้วเพื่อจะขอไกล่เกลี่ยกับน้องสาวแต่น้องสาวก็ไม่ยอมมา
อ่า ใช่
อ๋อแล้วน้อง
เพราะว่า
ครับ
เชิญครับเชิญนะ
ได้ติดต่อกับน้องสาวได้อยู่ไหมคะติดยังติดต่อได้อยู่ไหมคะ
เออเขาไม่ยอมคุยไม่ยอมมาไกล่เกลี่ยนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
แต่ผมอยากได้เงินก้อนหนึ่งมารักษาตัวแล้วผมเป็นโรคไตหมด
อืม อื มอ๋อ
มันมัน
อายุไม่มีงานทำแล้วฮะ
คือพี่พี่รัตนชัยบางทีมันมันอยากได้เงินก้อนเราก็เข้าใจเนาะแต่ว่าถ้าบอกว่าเขาโกงเนี่ยมันก็ไม่เคลียร์เท่าไหร่นะพี่ตอนนี้เราก็
มีรายได้ ครับ
อืม
ฟังพี่รัตนชัยอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดไปว่าเออน้องสาวโกงมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าในส่วนเดิมที่เราเสียสิทธิ์ตั้งแต่เราที่ยังไม่ป่วยเมื่อสี่สิบ
ครับ ใช่
อืม
หกสี่สิบเจ็ดเนี่ย
ฮะ
ค่ะค่ะ
เราเรียกร้องได้
เอาเป็นว่า
แต่ถ้าบอกว่าน้องได้ไปเยอะมาช่วยพี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็นเรื่องของพี่น้องถ้อยทีถ้อยอาศัย
ครับ
อืมอืมเอาเป็นว่าเรื่อง
มากกว่า นะพี่รัตนชัยนะ
ครับผม
เรื่องนี้อาจจะต้องต้อง
นะครับ
ครับ
เอ่อหาโอกาสคุยกันหรือถ้าคุยกันไม่ได้อาจจะต้องมีญาติหรือมีใครที่ที่ช่วยประสานให้
คุยกันแล้วก็บอกใช่ ใช่ หรือ